สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาติดตามแล้วก็พูดคุยถึงสาวไทยเช่นเคยนะครับ สาวไทยลงแข่งขันในสนามแรกไปแล้วสามนัดนะครับเจอกับบัลแกเรียทางเซอร์เบียแล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนะครับเจอกับเบลเยียมซึ่งสามสนามนี้ก็สร้างประสบการณ์แล้วก็สร้างความสุขให้กับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยของเราอย่างมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะวันที่เอาชนะเซอร์เบียได้ต้องยอมรับเลยว่าทั้งแฟนวอลเลย์บอลทั้งนักกีฬาเองก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็ภาคภูมิใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ สำหรับเหตุการณ์เมื่อวานที่เกิดขึ้นทุกคนก็ทราบดีนะครับว่าทางนักกีฬาเองก็มีอาการบาดเจ็บและก็เกมรูปแบบเกมก็มาไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่นะครับซึ่งตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะชนะให้เราเห็นนะครับแต่ก็พ่ายให้กับทางเบลเยียมไปสามต่อสองนะครับก็ยังคงเป็นเกมที่สนุกและน่าดูอยู่นะครับ ส่วนทางแนนทัดดาวนะครับเดี๋ยวจะมีการแถลงการอย่างเป็นทางการถึงอาการบาดเจ็บนะครับก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าวันนี้ ผู้เล่นอย่างทัดดาวหมายเลขสี่นี้จะมีโอกาสได้ลงสนามหรือว่าต้องพักยาวๆนะครับก็อย่างที่ได้บอกไปตอนนี้เรายังไม่ทราบอาการที่แน่ชัดนะครับว่าหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นนะครับตัวทัดดาวเองจะอาการดีขึ้นหรือจะอาการมีผลข้างเคียงยังไงนะครับก็ยังไม่ทราบเป็นที่แน่นอนเดี๋ยวทาง ทีมชาติไทยของเราก็น่าจะมีการแถลงการอย่างเป็นทางการถึงอาการบาดเจ็บของทัดดาวน่าจะเร็วๆนี้นะครับ สำหรับเกมวันนี้นะครับสาวไทยเจอกับจีนก็ต้องรอลุ้นกันว่าผู้เล่นที่จะมีโอกาสลงแข่งขันในสนามที่พบกับจีนนี้เป็นใครบ้างนะครับอย่างที่เราทราบดีว่าผลงานของจีนถึงรวมถึง มาตรฐานของจีนก็สูงพอสมควรดังนั้นนะครับเกมนี้นะครับเชื่อว่าน้องๆแล้วก็ผู้เล่นสำรองก็มีโอกาสที่จะสับเปลี่ยนลงไปเล่นกับผู้เล่นหลักแน่นอนนะครับด้วยความที่จีนก็มีมาตรฐานสูงไทยเราก็มีมาตรฐานเช่นกันนะครับแต่โอกาสของสำรองที่จะลงไปเล่นในวันนี้ค่อนข้างเยอะก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าใครจะมีโอกาสได้ลงไปเล่นและจะมีผลงานหรือว่าทำ มาตรฐานตัวเองได้ดีแค่ไหนนะครับ และที่สำคัญนะครับก็ต้องรอลุ้นว่า สาวไทยของเราสามารถที่จะเอาเซตจากจีนได้ไหมแต่โอกาสชนะก็เป็นรองจีนนะครับแต่ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าโอกาสชนะของสาวไทยของเราจะทำได้มากน้อยแค่ไหนจะเป็นหนึ่งเซตสองเซตหรือว่าสามารถเอาชนะจีนได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวันนี้นะครับแต่ก็เชื่อว่าน้องๆทุกคนนะครับก็เต็มที่เหมือนกันก็ฝากแฟนวอลเลย์บอลนะครับติดตามแล้วก็ร่วมเชียร์ในสนามแรกแล้วก็นัดสุดท้ายนี้นะครับรวมถึงโอกาสของผู้เล่นที่จะลงในสนามด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับสวัสดีครับ